คุณคำธร ศรีเกต คุณรัตดา ศรียุพักษ์ คุณอมรรัตน์ พรหมมงคล
ใส่การป้องกันและก็ สวมแมสสักนิดนึง ช่วงนี้ก็มันมีเรื่อง อุทกภัยได้ทางสสและทาง นายกอบจเนี่ยตอนนี้ก็ช่วยน้ำท่วมอยู่ก็เลยฝากกันเรามาช่วยดูแลด้วย กับผม พรเทพสุขเกิดก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับนะทุกๆท่านที่ได้มาชีดและก็ยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จะได้ ก็บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มของอบจวันนี้นะครับ ในบัตรขั้นตอน
ที่ 5ที่ 6ค่ะ
สำหรับวันนี้เฉพาะคนที่มีนัดวันที่ 24 พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับจะไม่มี
คิวที่ 7ที่ 8ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วไปฟอร์มไปยินยอมนะครับ เขียนรายละเอียดข้างในให้ครบ บ้านเลขที่ที่อยู่ เราจะได้แบบฟอร์มยินยอมการ ฉีดนะครับ และไปฉีด ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ข้อมูลของเราที่จะต้องไปฉีดนะครับเลขบัตรประชาชนติดตัว ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะเป็น นัดเข็ม 2ของโรงพยาบาลและก็ walk in ของโรงพยาบาลซึ่งเป็นแอสตรานะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำหรือเจาะตามหลังมานะครับตอนนี้ผมติดรายชื่อให้ที่บอร์ดแล้วนะครับ ไปดูได้นะครับ
คุณพิมพ์ศรีแซ่ฮ้อ คุณสราวุธยังคีรี
บัตรเลขที่นั่งสีชมพูนะครับเชิญที่เก้าอี้ เขียนเสร็จแล้วยื่นได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนอาตมาเพื่อคนน้ำที่น้ำก็ไม่มีหรอก
หลังฉีดกลับบ้านได้กี่โมงนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าหลังฉีดที่คุณหมอ นะคะก็ฉีดตามนี้นะคะ พอฉีดก็คือลุกขึ้นจากบ้านได้เลยนะคะ ทีนี้หลังจากฉีดวัคซีนนะคะ เราต้องสังเกตอาการ1 เดือนต่อการฉีด1 เข็มนะคะ ถ้าใครที่มีไลน์หรือแอปหมอพร้อมนะคะ ก็ให้ขอเบอร์ไลน์หรือแอปด้วยนะคะในอาเจียนหรือถ่ายเหลวนะคะ ถ้ามีไข้ก็คือกินยาแก้ปวดลดไข้นะคะ ก็คือพาราเซตามอลบอกกับการดื่มน้ำมากๆนะคะ ถ้าเรากินยาลดไข้แล้วยังมีไข้สูงลอยปวดหัวตลอดให้มาหาหมอนะคะถ้ากดแน่นแล้วเลือดยังออกให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะกรณีคนที่กินยาละลายริ่มเลือดก็เหมือนกันนะคะ ให้กดแน่นๆนะยาโรคประจำตัวนะคะ ให้กินมาได้เลยนะคะถ้า ได้ประมาณนี้นะคะ
เว้นระยะห่างประกอบภาพหน่อยนะครับ เพื่อเป็นภาพที่สวยงามช่างภาพ ภาพอยู่นะครับ มันต้องจะเป็นยังเป็น
น้องไปต่อข้างหลังอีกที โอเคนั่นแหละ คุณปัญญารักษ์ น้องผู้หญิงชื่ออะไรติ๊ก ติ๊กไหม
อย่าลืมนะ
เกิดแผ่นดินนี้จะอยู่แห่งหนใดสำนึกในใจพี่น้องไทย ให้เรารักกันไว้น้ำใจอย่าเหือดหายจงรวมใจกลายเป็นหนึ่งเดียวพ่อบอกแม่สอนไว้ให้ทำแต่ความดีให้สมศักดิ์ศรีความเป็นคน จิตใจอย่าช่อชนคดโกงคนด้วยกันระวังนรกนั้นมีตา โลกจะน่าอยู่แผ่นดินจะร่มเย็น ดุจจันทร์ผ่องเพ็ญใสเย็นงามตา น้ำยังพึ่งเรือเสือพึ่งพงพนา คนเราเกิดมา เพื่อพึ่งพาอาศัยกัน เกิดแผ่นดินนี้จะเป็นชนชาติไหนเลิกโลภละโมบกันเสียที ให้ทำแต่ความดีทดแทนการย่ำยีสร้างความสามัคคีประเทศไทย โลกจะน่าอยู่แผ่นดินจะร่มเย็น ดุจจันทร์ผ่องเพ็ญใสเย็นงามตา น้ำยังพึ่งเรือเสือพึ่งพงพนา คนเราเกิดมา เพื่อพึ่งพาอาศัยกัน เกิดแผ่นดินนี้จะเป็นชนชาติไหนเลิกโลภละโมบกันเสียที ให้ทำแต่ความดีทดแทนการย่ำยีสร้างความสามัคคีประเทศไทย เกิดแผ่นดินนี้จะเป็นชนชาติไหนเลิกโลภละโมบกันเสียที ให้ทำแต่ความดีทด